สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DrakeX Gaming นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาโชว์ deck เทพนะครับในพื้นที่เด่นพื้นที่ใหม่ประจำวันนี้นะครับก็คือเหมือง Vibranium นะครับซึ่งพื้นที่นี้นะครับก็จะทำการสับการ์ด Vibranium นะครับที่เป็นการ์ดที่ Energy หนึ่ง Power สี่นะครับมี Effect Ongoing ก็คือไม่สามารถถูกทำลายได้นะครับเข้าไปใน deck เราสามใบนะครับทุกครั้งที่เราลงการ์ดไปในพื้นที่นี้นะครับแล้วก็จะมาดูกันครับว่าวันนี้นะครับผมจะมี deck ให้ประมาณสี่ deck นะครับเรียงตาม pool ไปเลยก็จะเป็น deck pool หนึ่ง deck pool สอง deck pool สามแล้วก็ deck pool สามที่เอาไว้สำหรับ counter deck meta ที่น่าจะใช้กันในสองวันนี้นะครับก็พื้นที่นี้นะครับก็เป็นพื้นที่ใหม่นะครับจะมีเวลาอยู่ประมาณสองวันนะครับซึ่งถ้าเป็นพื้นที่ใหม่นะครับผมแนะนำว่าให้เรานะครับใช้ deck นะครับที่จะทำให้เราได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันอยู่สองวันเนาะมันไม่เหมือนอ่าพื้นที่เก่านะครับที่จะอยู่แค่เพียงวันเดียวนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตาม pool ที่คุณอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่า deck สี่ deck นี้นะครับผมไม่ได้คิดคิดเองนะครับผมเอามาจากอ่า channel ของคุณ เค เอ็ม Base นะครับที่เป็น channel ใน Twitch เนาะแล้วก็ channel ของ ที แอล เอส จี นะครับเป็น channel ใน YouTube ครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละใบนะครับเราใส่มาเพื่ออะไรแล้วเอาไปใช้ combo กันยังไงบ้างและนี่นะครับก็คือจำนวน subscriber นะครับที่ subscribe ช่องเรานะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเห็นว่านะครับในร้อยคนนะครับมี subscribe ประมาณสิบหกคนครับก็ใครอยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องผมนะครับให้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมหน่อยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่า โอเคครับเรามาดู deck แรกกันเลยนะครับก็จะเป็น deck สำหรับ pool หนึ่งนะครับ ก็จะมี Nightcrawler นะครับมี Ant-Man มี Angela นะครับก็จะเป็นการ์ด cost น้อยๆเนาะเอาไว้เป็นตัวช่วยเพิ่มพลังนะครับให้กับ Angela นะครับโดยเฉพาะ Nightcrawler นะครับเอามาลงที่ Angela แล้วก็สามารถที่จะ move ออกไปเพื่อให้ตัวอื่นลงลงมา buff ตัว Angela เพิ่มได้นะครับแล้วก็ Ant-Man ก็เป็นหนึ่งในตัว ongoing นะครับที่จะสามารถโดน buff ตอนท้ายเกมด้วยสเปกตรัมได้แล้วก็ตัวเองนะครับจะโตขึ้นได้สาม power นะครับถ้าเราลงในพื้นที่นั้นได้จนเต็มนะครับแล้วก็ Angela นะครับก็เป็นตัวที่เก่งที่สุดในราคาสองนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ ongoing นะครับก็ไม่สามารถโดน buff ด้วยสเปกตรัมได้แต่ว่าด้วยความสามารถตัวเองก็เก่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีอ่า Armor Colossus นะครับ Lizard Lizard นี่ต้องลงระวังนิดนึงนะครับก็คืออ่าเลนไหนที่เราคิดว่าเขาจะเติมครบสี่เราอย่าไปลงนะครับแล้วก็ อ่าเป็นไปได้เราอาจจะไม่ได้อยากลง turn สองนะครับเพราะไม่งั้นเขาจะพยายามมาลงเพื่อเติมพื้นที่ให้เต็มนะครับแล้วทำให้ Lizard และ power ลดลงไปสามแล้วก็สำคัญมากนะครับ Cosmo นะครับเป็นตัวที่จะเอาไว้ป้องกันตัว Enchantress นะครับจะเห็นว่า <laughs> deck เรานะครับเป็น ongoing หมดเลยนะครับถ้าโดน Enchantress เป่าเข้าไปทีเดียวนะครับเป็นใบ้กันหมดเลยนะครับความเก่งก็จะหายไปเยอะเลย แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นการ์ด ongoing เก่งๆนะครับที่เราใส่เข้ามาก็จะเป็น Mister Fantastic นะครับที่สามารถช่วย push เลนอื่นได้ด้วยมี The Punisher นะครับที่เอาลงไปที่เลนที่เขาลงเยอะๆนะแล้วก็ Iron Man เอาไปลงในที่ที่เรามีพลังประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Iron Man เลนที่ Iron Man อยู่นะครับถ้าโดน Spectrum buff นะครับแทนที่จะบวก สอง ต่อตัวจะเป็นบวก สี่ ต่อตัวเลยนะครับ ก็เป็น combo ที่โหดมากนะครับ แล้วก็ Klaw นะครับเอาไว้เพิ่ม power ในเลนที่เราอาจจะลง Spectrum นะครับ ก็เพราะว่า Klaw มันแค่ หก นะครับ เราอาจจะไม่พอนะครับในการสู้พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง แต่ว่าเราต้องอาเอา Klaw ฉีดไปในเลนที่อาจจะมี Lizard ไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราตามด้วย Spectrum ตาสุดท้ายก็ต้องคำนวณกันดีๆนะครับ ว่าเราจะสู้เลนไหนนะครับ deck ongoing นะครับส่วนใหญ่จะเป็น deck ที่เราเล่นประมาณสัก สอง เลนนะครับ ก็ต้องวางแผนกันให้ดีนิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น pool สองนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนออกนะครับ มี Ebony Maw เข้ามานะครับ แล้วก็มีตัว Warpath เข้ามา โดย Ebony Maw นะครับมาแทนที่ Nightcrawler นะครับ แล้วก็ Warpath จะมาแทนตัว Klaw นะครับ ก็คือ Ebony Maw นะครับ มันจะเป็นตัวที่ตัวใหญ่มากแล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือเราไม่สามารถที่จะ ลง การ์ดมาในเลนนี้เพิ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะอยาก combo Ebony Maw นะครับกับการ์ดราคา สอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Armor นะครับที่เอาไว้ป้องกัน Killmonger ใช่ไหมครับ เราก็จะทำให้ Ebony Maw ไม่โดนมีดของ Killmonger นะครับ แล้วก็เราอาจจะเป็น Ebony Maw คู่กับ Lizard ก็ได้นะครับ เป็นตัวที่ทำให้ power เลนนี้เยอะมากนะครับ ต่อให้เขาลงตัวมาสู้นะครับ แต่สุดท้ายเราจะมีตัว buff อย่าง Spectrum นะครับ สามารถเพิ่ม Ebony Maw กับตัวราคา สอง นะครับ ที่เราอาจจะลงไปคู่กับ Ebony Maw ใน turn สาม ได้นะครับ ก็ Ebony Maw นะครับเราจะพยายามลงใน turn สามนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงไปใน turn หนึ่งนะครับ เราจะไม่สามารถลงอะไรเพิ่มได้เลยนะครับ เราจะมีแค่อย่างมากก็คือ เก้า นะครับ เพราะว่าต่อให้เราได้ buff จาก Spectrum มันก็จะเป็นแค่ เก้า ใช่ไหมครับ เราลงลงอย่างอื่นเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ก็บางทีนะครับเราอาจจะอยากลง ที่พื้นที่บางพื้นที่พิเศษบางพื้นที่นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ เราจะมักจะลงคู่กับตัวราคา สอง เพื่อให้สามารถการันตีได้นะครับว่าเราสามารถจะชนะเลนนั้นได้ด้วยแค่ สาม Energy เท่านั้นนะครับ แต่เราก็ต้องดูดีๆนะครับว่า deck อีกฝั่งมี Killmonger ไหมถ้าอีกฝั่งน่าจะมี Killmonger นะครับ เราห้ามนับว่า เลนเอ Ebony Maw นะครับมี power ที่เราอาจจะชนะได้ เพราะว่าสุดท้ายมันก็จะหายไปเลยนะครับ ถ้าโดน Killmonger เป่าไป ต่อมานะครับกัปตันอเมริกานะครับก็อย่างที่เห็นนะครับบางทีนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในหลาย ๆ เกมนะครับเราอาจจะอยากเล่นแค่ สอง พื้นที่นะครับ เพราะว่าเรามีตัว Warpath นะครับ เพราะฉะนั้นเลนหนึ่งนะครับเราจะ buff ด้วยตัวกัปตันอเมริกาให้แน่น ๆ ไปเลยนะครับ เราจะลงพื้นที่ให้เต็มไปเลย แล้วก็อาจจะอยากลง Cosmo มาด้วยนะครับ เพื่อกัน Enchantress เป่า effect ongoing เราให้หายไปนะครับ แล้วก็ลง Mister Fantastic นะครับอาจจะไปช่วยเพิ่มอ่า power ให้กับ Ebony Maw ได้นะครับ แล้วก็ stack เลนหนึ่งให้เต็มนะครับ แล้วก็มีอาจจะมี Warpath หรือ Iron Man เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะปิดเกมด้วย Spectrum นะครับ ก็ deck นี้นะครับก็จะเล่นต่างจากอีก จาก deck ก่อนหน้าตรงที่ deck นี้ถ้าเราจะใช้ Warpath นะครับเราต้องเล่นแค่สองเลนนะครับอีกเลนหนึ่งเราต้องปล่อยว่างไว้นะครับก็จะมีจุดอ่อนตรงที่ถ้าเขาส่ง Hobgoblin หรือส่งของอะไรมาในเลนที่เราว่างอยู่นะครับตัว Warpath ก็อาจจะโดน nerf ได้เราต้องดู deck อีกฝั่งดีๆนะครับว่าเขาจะมีการส่งของอะไรมาให้เราหรือเปล่า ต่อมานะครับก็เป็น deck pool สามครับเราจะมี Quinjet เข้ามาเพราะว่า Quinjet นะครับบอกว่าถ้ามีการ์ดแปลกปลอมหรือการ์ดอะไรที่เราเสกขึ้นมาเข้ามือหรือว่าเข้า deck ไปนะครับที่มันไม่ได้มีจุดกำเนิดอยู่ใน deck เราอยู่แล้วนะครับเป็นการ์ดที่แบบงอกขึ้นมานะครับ Quinjet จะทำให้การ์ดพวกนั้นนะครับราคาถูกลงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น Vibranium นะครับที่เป็นการ์ด Energy หนึ่ง Power สี่ก็ถือเป็นการ์ดที่เสกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น Quinjet จะบอกว่าเราสามารถลง Vibranium ได้ฟรีเลยนะครับแล้วการที่ลง Vibranium ได้ฟรีนี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะเพราะว่า turn สุดท้ายเราจะลง Vibranium กี่ลูกก็ได้มาเซอร์ไพรส์อีกฝั่งนะครับแล้วเราตามด้วยตัว Spectrum นะครับ Spectrum buff Vibranium ไปอีกนะครับจะกลายเป็น Vibranium ลูกละหกนะครับ แล้วคุณลงได้สามอันนะครับ ก็เป็น สิบแปด power push นะครับที่คุณสามารถเลือกลงที่เลนไหนก็ได้มันจะเป็นการ power push ที่โกงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่ Quinjet ไปได้เลยนะครับถ้าคุณมีนะครับใน pool สามนะครับก็แล้วก็การ์ดอื่นจะเป็นคล้ายๆเดิมเลยจะมีเพิ่มมาเป็นอ่าโมโจนะครับโมโจบอกว่าถ้าเราอัดแน่นทั้งสองเลนนะครับก็คือ deck นี้นะครับเราจะพยายามไปอัดแน่นๆใน deck ที่เขาอาจจะลงเองเจล่านะครับและการันตีว่าเขาจะต้องไม่ปล่อยเลนนั้นทิ้งแน่นอนนะครับเราจะเอาอาจจะเอาโมโจลงไปสู้หรือบางทีเราอาจจะเอาโมโจไว้ปิดท้ายนะครับหรือเอาไว้เซอร์ไพรส์เขาก็ได้นะครับแต่สุดท้ายส่วนใหญ่นะครับเรามักจะปิดด้วย Destroyer กับ Spectrum มากกว่าก็อาจจะต้องดูสถานการณ์นะครับว่าเราจะอาจจะลงโมโจที่ turn ที่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเรารีบลงนะครับมันมีโอกาสสูงที่เขาจะหนีเลนนั้นไปเหมือนกัน แต่ deck นี้นะครับก็จะสังเกตว่าก็ยังมี Warpath นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นเป็นสองเลนนะครับเน้นๆหลักๆก็พยายามนะครับอย่าไปลงอีกเลนนะครับแล้วก็ระวังนะครับว่าอีกฝั่งเขามีกอบบินหรือเปล่าถ้าเขาเป็น deck ทำลายที่อาจจะมีกอบบินนะครับเราอาจจะไม่เล่น Warpath ไปเล่นพยายามเล่น Professor X เพื่อล็อกเลนหนึ่งแทนนะครับแล้วก็ Professor X นะครับเป็นตัวที่เราต้องใช้ให้ดีมากนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยากล็อกเลนที่ว่างๆหรือเปล่าหรือว่าบางทีเราอยากจะล็อกเลนที่เรา stack power ไว้เยอะมากเรามี Warpath อยู่แล้วนะครับและการันตีเพื่อการชนะแน่นอนแล้วเราก็สามารถที่จะลง Destroyer ปิดเลนเลนหนึ่งได้เลยเพราะว่า สิบหก power นะครับมันเป็นไปได้เลยนะครับที่คุณจะสามารถชนะเลนที่เขายังไม่ได้ลงของอะไรลงไปนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับบางคนเขาก็มีฉางฉีเตรียมอยู่นะครับเราก็อาจจะอยากทำให้บอร์ดเราชนะแค่เลนหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่าชนะมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดการ์ดก่อนนะครับมีโอกาสที่ตัวฉางฉีนะครับจะมา snipe เราตอนจบได้ Professor X นะครับ บางทีเราอาจจะอยากล็อกกับตัวที่เป็นการ์ดราคา สอง หรือล็อกกับแค่ตัว Warpath ที่ยืนเดี่ยวๆอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าต่อให้เรายังสู้ไม่ได้นะครับ ในตอนที่เราล็อกเลนไป เราอาจจะมีสเปกตรัมนะครับมาช่วย buff ใน turn สุดท้ายให้เราอยู่ดี ก็สามารถเล่นได้หลากหลายแบบครับ ก็ปกตินะครับ deck นี้ก็เป็น deck ที่อยู่ tier หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็ <laughs> พอมี Vibranium มีเหมือง Vibranium เข้ามาช่วยนะครับ ก็ทำให้เก่งขึ้นไปอีก ก็ใครมีการ์ดอย่าง Quinjet มี Destroyer มี Mojo เนี่ยนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าเถื่อนมากแน่นอนนะครับ ต่อมาเรามาดูถึงฝั่งเคาน์เตอร์กันบ้างนะครับ เราไม่อยากจะสนใจพื้นที่นะครับ แล้วก็เอา Scarlet Witch นะครับเป่าไปได้เลยนะครับ หรือไม่ก็แล้วก็ปล่อยให้เขาตายใจนะครับ ให้เขาลง ongoing มาเยอะๆ แล้วถ้าเขาไม่มี Cosmo นะครับมาป้องกันเลนไหนนะครับ เราสามารถที่จะลง Enchantress ไปเพื่อ nerf ตัว <laughs> ongoing เขาทั้งเลนได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคาน์เตอร์ที่โหดมาก แล้วก็นอกจากนั้นนะครับจะสังเกตว่าเราจะมี power push ในแบบของเราอยู่ด้วยนะครับก็คือเราจะมี Angela มี Carnage มี Mister Sinister มี Nova นะครับช่วยเป็นตัว power push ในตอนต้นเกมที่แรงมากๆนะครับ Mysterio กับ Okoye นี่ก็โหดมากเหมือนกันนะครับต้นเกม ถ้าเราสามารถลงได้ยิ่งเร็วนะครับ Okoye จะยิ่ง buff ตัว Mister Sinister แล้วก็ตัว Brood ของเรานะครับให้ตัวโตขึ้นได้นะครับแล้วพอแยกร่างออกมาก็จะตัวโต แล้ว Okoye นะครับยังสามารถ buff Vibranium ได้อีกนะครับ ก็ถือเป็นการ์ดที่ combo กับ Vibranium ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ Killmonger นะครับก็จะเป็นการ์ดที่เราอาจจะอยากให้ Enchantress มาใบ้ตัว Vibranium ก่อนนะครับ ถ้าเขาลง Vibranium มาเร็วๆนะครับ เราใบ้ Vibranium เขาแล้วเราใช้ Killmonger surprise เขาในตาสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เนื่องจากเรามีเซล่านะครับที่ช่วยลดราคาการ์ดเราอาจจะลง Enchantress กับ Killmonger ในตาเดียวกันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะโดนลดราคาไป ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะครับที่จะทำให้เหมืองแตกได้เลยนะครับ แล้วก็ Red Skull ก็จะเป็นตัวการ์ดที่อ่า power เป็น เก้า ได้เลยนะครับ ถ้าเราลงมาสมทบใน turn ถัดไปนะครับเอฟเฟกเปิดตัวของ Red Skull นะครับเขาจะบอกว่าถ้าคุณลงการ์ดในตาต่อไปลงพื้นที่ที่เดียวกับ Red Skull นะครับ ตัว Red Skull จะโดน buff บวก ห้า power ก็เป็นตัวที่สามารถอา combo ลงกับเซล่าแล้วก็ยึดเลนเลนหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น สิบสี่ power นะครับ เป็น เก้า บวก ห้า ใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าทั้ง สี่ deck นะครับก็โหดเหมือนกันเลยก็เลือกตามการ์ดที่คุณมีอยู่นะครับหรือ pool การ์ดที่คุณอยู่ ถ้าอยากรู้นะครับว่า pool คุณอยู่ที่การ์ดคอลเลกชันอยู่ pool level ไหนนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูที่คลิปมุมขวาบนได้เลยนะครับ ผมจะอธิบายไปแล้วนะครับว่ามีการดูการ์ด pool ยังไง แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาที่ Discord ของเราได้เลยนะครับ เราก็จะมีเพื่อนๆของเรานะครับคอยตอบให้ทุกคนเลยนะครับว่าคำถามมือใหม่อะไรต่างๆ แล้วก็จะมีบอร์ดลงคำถามไว้ด้วยนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยใน Discord กันได้นะครับ แล้วก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับผู้สนับสนุนของเราในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า PowerPay นะครับก็เป็นร้านที่เปิดมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็มีให้เติมมากกว่า หกสิบ เกมนะครับ โดยเฉพาะเกม Genshin Impact นะครับที่มีการเติมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นร้านเติมเกมที่มีความน่าเชื่อถือโนหนึ่งของเมืองไทยเลย โปรโมชั่นนะครับของเกม Marvel Snap สำหรับร้าน PowerPay นะครับก็จะเป็นตามที่เห็นในภาพเลย ก็จะเห็นนะครับว่าส่วนลดสูงสุดของเรานะครับมีถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าคุณยิ่งเติมเยอะก็จะได้ลดเยอะไปด้วย แล้วก็วิธีการเติมก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่กดมาที่ Message ที่เพจ Facebook นะครับ ก็คือเพจ facebook dot com powerful payment นะครับ คุณก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ช่องแชทนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า shop นะครับ เป็น S ตัวใหญ่นะครับ คุณพิมพ์ไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีให้สามารถกด go to shop นะครับ เข้าไปดูเลือกซื้อสินค้าได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาก่อนที่จะกดยืนยันการสั่งซื้อนะครับ ช่วยผมกดเลือกสตรีมเมอร์นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวชื่อของ DrakeX Gaming นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ก็วันนี้นะครับ DrakeX Gaming นะครับ ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ